มาในช่วงที่สองนะครับ ที่เจ๊แมวดังมากก็คือเรื่องเขากระโดงอันเนี้ยเล่นของหนักเลย แล้วทิบดีที่ดินเนี่ยมันจะกี่คนก็แล้วแต่แม่งไม่เคยเซ็นเลยยังไงก็ไม่เซ็นยังไงก็ไม่ถอน งานหนักของเจ๊แมวเลยแฟนๆเจ๊แมวถามว่าเอาคืนให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่าถ้าเอายังไง
ได้ ได้ก็คืออย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
แมวน่ะได้ดูคำพิพากษาศาลฎีกาแล้วโดยละเอียดนะคะ
อืม
โดยละเอียดว่าคำพูดว่าอันนี้คือเป็นพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หก
อืม
เพื่อที่จะยกตรงนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชนนะคะ อันนี้ก็ exactly อยู่แล้วว่าแต่ก่อนน่ะมันเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์
อืม
คำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไม่ต้องมีโฉนดก็ได้นะคะ
เออคือกฎหมายแล้วเออี
ใช่ ท นี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นขนาดนี้แล้วแต่ปรากฏว่าก็มีทนายก็มีตะแบง
อืม
แล้วก็มีการตั้ง มีการตั้งคณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการของกรมที่ดินอธิบดีนะคะ
อืม
ที่จะใช้มาตรา หกสิบสองจริงๆอะมาตรา
อืม
หกสิบ หกสิบเอ็ด ก็จบแล้ว
อ่าอ่า
นะคะ เพื่อตะแบงให้จะเอาที่ดิน แล้วก็มีการออกโฉนด
อ่า
การออกโฉนดเนี่ยตั้งแต่สมัยคุณพ่อท่านเนวินก็คือท่านชัยนะคะ ก็เป็นคนเช่านะ
อืม
ขอเช่านะคะ แต่ไฉนก็กลายเป็นโฉนดได้นะคะ แล้วก็มีในเรื่อง ที่แข่งรถนะคะ
อืม อ๋อโมโตโมโตจีพีเออ
ใช่ สนามแข่งรถ แล้วก็มีบ้านท่านเอ่อ น้องชาย น้องชายท่านเนวินนะคะ
ไอโอ
ใช่ ก็มีโฉนดตรงนี้ แล้วก็มีเอ่อทะเบียนบ้านของท่านอนุทิน
เออ
ชาญวีรกูล
เสียหนูเออ
ใช่ แล้วก็มีที่ดินของกรุณาชิดชอบ แล้วก็มีการล้ำเส้นเข้าไปในที่สาธารณะที่เป็นที่เป็นสายธารน้ำนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดิฉันคิดว่า เอ่อการออกโฉนด แล้วก็มีการให้เช่าต่อนะคะ
อืม
สามสิบปีนะคะ ถ้าดูดิฉันศึกษาโฉนดที่ดินทั้งหลายทั้งปวง แล้วคิดว่า เอ๊ะ เรา ก็ไปยื่นให้กับท่านเดชอิศนะคะ บอกว่าพี่พี่อย่าหลงประเด็นที่เขาพูดว่าอ้าวทำไมคุณไม่ให้รถไฟไปฟ้อง ทำไมคุณไม่ให้นู่นให้นั่นไปฟ้อง
เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องฟ้อง แอคแซกมันจบแล้ว
อืม อ่า
คุณมีหน้าที่ ยกเลิก คณะกรรมการที่คุณตั้งขึ้นมาเพื่อตัวเอง แล้วก็เพิกถอนโฉนดเสีย ไม่ต้องไปฟ้องใครให้เสียเวลาเวลานะคะ
เออ
แล้วหน้าม้าหน้าแมวทั้งหลายทั้งทั้งปวงน่ะที่ ชาวบ้านที่มานะคะ
อืม
แล้วก็วันนั้นที่เห็นเขาแถลงข่าว ก็มีทนาย ห้าพันปีที่จะเอาพี่อ้วนนะห้าพันปีชนะทนายนั้นก็แพ้ดิฉันนะเออที่เขาเป็นเขาเป็นทนายให้กับถูกสำรวยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
<laughs> เออ เออ เออ
สิ่งที่มองเห็นชัดเจนว่า คุณช่อฉน
อืม
คุณช่อฉนนะ คุณช่อฉนอันนี้คือที่ดินของหลวงแต่คุณก็พูดเรื่อยเปื่อยนู่นนี่นั่นไป
อืมอืม
เราก็มองว่า ดูเจตนารมณ์ คุณต้องการทรัพย์สมบัติต้องการที่ดินตรงนี้ถามว่าที่ดินคุณมีเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
ทำไมคุณอยากได้ตรงนี้นะคะโอเคตรงนี้นะมันเป็นที่ที่ดีแล้วก็เป็นสนามแข่งรถเป็นโรงแรมเป็นที่ทำมาหากินของพวกคุณนั่นแหละ
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นฉันเห็นว่ามนุษย์ถ้ามีความโลภไม่มีความละอายต่อบาปเนี่ย
อืมอืม
มันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงจะพูดยังไงนะคะ ภาษาอีสานว่ามันโผดแล้ว
อืม
เออมันเกินไปแล้วนะ
อืม
เจ๊แมวก็ไม่ยอม ที่ไม่ยอมเพราะว่าหนึ่งความผิดมันชัดเจนเอกสารมันชัดเจนแต่คุณก็ตะแบงเอามาตราหกสองมาอ่าลบมาตราหกเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะว่าภูเขา
อืม
แม่น้ำลำธารไม่สามารถเป็นโฉนดส่วนบุคคลได้นะคะ
อืมถูกต้อง
มันมันชัดเจนในข้อกฎหมายอยู่แล้วดังนั้นดิฉันก็ก็เรียนพี่เดชท่านก็ออกไปก่อนเนาะบอกว่าน้องพี่ชอบกุสุมาวตีมากเลยเนี่ยมาอยู่พรรคพี่สิเราก็บอกว่าโอ้ไม่ไม่อยู่พรรคไหนหรอกถ้าน้องจะตั้งพรรคน้องตั้งเองน้องตั้งเองเพราะว่าเออไม่อยากอยู่พรรคไหนแล้วแก่แล้วแล้วก็ไม่ไม่ชอบประจบสอพอยืนกลุ่มเป้าข้างเด็กข้างเล็กอะไรไม่เอาไม่ใช่เจ๊แมวนะคะ
อืม <laughs> เออ
ดังนั้นเนี่ยไอ้เขากระโดงน่ะคืนได้แน่นอนแต่ณวันนี้ค่ะ
อืม
ดี เอส ไอ ก็ลงพื้นที่ไปดิฉันก็ไปชี้จุดให้แล้วก็เขียนคำร้องให้นะคะผอ.ยักษ์ซึ่งเป็นผอ.เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าไม้พวกนี้ท่านก็ลงไปดูแล้วก็ดูโฉนดดูอะไรกันแล้วณวันนี้เนี่ย
อืม
มันจบแล้ว
อืม
มันจบแล้วแล้วเขาชี้มูลความผิดเรียบร้อยแล้ว
อืม
พอชี้มูลความผิดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดี เอส ไอ จะต้องเป็นคดีพิเศษ
อืม
ดิฉันไปขอให้เป็นคดีพิเศษนะคะแต่ทีนี้
อืม
ทั้งเรื่องสวไอชุดกรรมการวิสามัญชุดยี่สิบหก
อืม
ทั้งสวทั้งเขากระโดงเนี่ย เออมันมันมันผิดแล้วแต่ผิดแล้วรอยังไง
อืม
รอเป็นคดีพิเศษการเป็นคดีพิเศษประธานกรรมการคือนายกรัฐมนตรี แล้วก็คณะกรรมการคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมถ้าเราเอาเรื่องเขากระโดงกับหัวสวเข้าในคณะกรรมการ คดีพิเศษปุ๊บ
อ่า
ถามว่าเขาจะเขี่ยทิ้งไหม
อืม
เขาก็เขี่ยทิ้งแน่นอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยัง
น่าใช่ใช่
มี มีหนูอยู่
อ่า
เขาก็ไม่เขาก็ให้เอ่อ ชะลอไว้ก่อนหรือเอาเขี่ยออกเขี่ยทิ้ง
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็ไปขอ ดี เอส ไอ บอกว่าให้คุณคีบไว้ให้ดีๆรอเจ๊แมวเป็นผู้แทนก่อน
อ่า เออ
หรือรอไม่มีนายกเป็นหนูก่อนได้ไหมอ่าแล้วก็ค่อยเอาเป็นคดีพิเศษเอาเข้าประชุม
<laughs> อ่า อ่า
เอาเข้าที่ประชุมตอนนี้แล้วก็ ชี้เป็นคดีพิเศษปุ๊บเนี่ยรู้ไหมท่าน เราสามารถที่จะส่งศาลเพื่อที่ตัดสินเลย เพราะว่าเขาชี้มูลผิดเรียบร้อยแล้วทั้งหมดนะคะ
ใช่ใช่ใช่
พอเสร็จแล้วพอเข้าศาลเนี่ยมันต้องมีติดคนติดคุก
อืม
มันต้องมีคนยุบพรรค มันต้องมีคนผิดแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้รอใจนิดนึง
อืม
แต่อยากกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า คุณอย่าเอา คนบางคนน่ะ ที่รักษาผลประโยชน์ตรงนั้นเข้ากลับมาเป็นนายกอีกเลย
เออ
อะไรคุณก็เห็นอยู่แล้วว่า ทำอะไรผิดบ้างนะคะทำอะไรทั้งสแกมเมอร์
อืม อืม
สแกมเมอร์ชื่ออะไรทำไมมาอยู่ตึกคุณ
เออ
ทำไมเอ่อสแกมเมอร์ของสีเทาก็เยอะแยะเบนสมิธอะไรก็ช่างนะ
เออ
คุณก็สนิทกัน
อืม
แล้วจะจะเชื่อได้ไหมว่าไม่เคยรู้จักกัน
อืม
จะเชื่อได้ไหมไม่เคยมีผลประโยชน์อะไรต่อกัน
อืม
แล้วคนไทยน่ะ ก็ไม่ได้กินหญ้านะ
อืม
คนไทยทุกคนรู้หมดนะ
รู้หมดใช่
รู้หมดแล้วทำไมแฟนคลับเจ๊แมวน่ะเอาทุเรียนมาให้
อืม อืม
เอาทองมาให้เอานู่นเอานี่มาให้เขาอึดอัด
อืม
เขากดไลค์กดแชร์เนี่ยยี่สิบล้านวิวนะท่าน
อืม
จนบอกเฮ้ยทำไมเยอะขนาดนี้ไปไหนก็แฟนคลับเจ๊แมวหมดเลยเราก็คิดว่าเอ๊ะ
อืม
ถ้ามันเยอะขนาดนี้เราตั้งพรรคดีไหม
อืม
เออเราตั้งพรรคดีไหมถ้าเป็นคนเดียวก็เท่ไม่มีใครมาอะไรอยากด่าใครก็ด่าแต่ว่าด่าเพื่อความเป็นธรรมของประชาชนถ้าเราอยู่ข้างถนนน่ะเราอาจจะทำงานได้ไม่เต็มร้อยแต่ถ้าเราเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม
เลือกคนกล้ากาเจแมวเบอร์ยี่สิบแปดนะคะ
อืม อืม โอ้โหนี่เลือกคนกล้ากาเจแมว
ค่ะ
เบอร์ยี่แปด
พรรคไทยก้าวหน้า
พรรคไทยก้าวหน้า เขากระโดง ได้คืนแน่
เขากระโดงค่ะ
อ่า
คืนแผ่นดินเขากระโดงคืนแผ่นดินนะคะ
เออ อืม
แล้วหัวสวก็ไม่หาย
อืม
ทุจริตต้องไม่มีเทาก็ต้องไม่มี
เออ เออ
นักการเมืองสีเทาหรือพรรคที่เป็นสีเทาอ่ะ
อืม
เจ๊แมวจัดการเพราะว่า
อืม
สู้คนเดียวก็จัดการได้แต่ถ้าสู้และเป็นผู้แทนด้วยเนี่ย
อืม
ให้เจ๊แมวเข้าไป
ในสภา
เป็นผู้แทนในสภาได้ไหมพี่น้องประชาชนค่ะ
เออ เออ เออนี่นะเจ๊แมวเข้าสภาได้เอาเลยแล้วก็เขาก็ถามเจ๊แมวอีกว่า ถ้าเจ๊แมวได้เข้าสภาซึ่งเขาเชียร์เจ๊แมวนะเขาบอกเข้าแน่ครับล้านเสียงได้อยู่แล้วเข้าแน่กล้าไหมที่จะเขกกะโหลกอธิบดีกรมที่ดินให้เซ็นมาตราหกสิบเอ็ดถอนเลยกล้าไหม
กล้าค่ะ
เออ
นายกยังไม่กลัวเลยอธิบดีก็ยิ่งไม่กลัวใหญ่เลย
เออ เออ
แล้วณวันนี้ท่าน
อืม
นายทุนพลังงาน
อืมโอ้น่ากลัว
ทุกคนไม่กล้าแตะต้องหมดเลยนะ
เออน่ากลัวน่ากลัว
ทุกพรรคไม่แตะต้องทุกคนไม่แตะต้องแต่เจ๊แมวเนี่ยคือทลายทุนพลังงานเพราะ เพราะว่าเขากินเปล่ามาเยอะแล้วค่าพร้อมจ่ายใช่
เอฟ ทีพร้อมจ่ายเนี่ยโอ้โห
ค่าพร้อมจ่ายไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ทุนสำรองของพลังงาน
เออ
ทำไมต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ได้ แล้วก็เครื่อง standby ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ใช้ไฟ
ไม่ได้เดินเครื่องเลยแต่ว่าเจ๊แมวต้องจ่ายผมก็ต้องจ่าย
จ่ายจ่ายรัฐบาลต้องจ่ายค่ะ
เออเออ
รวมๆเนี่ยเป็นแสนแสนล้านแล้วค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่า
เออเออ ใช่ใช่
ความร่ำรวยของนายทุน คือหยาดน้ำตาของคนจนของประชาชนนะคะ
เออ
เพราะฉะนั้น
อืมอันนี้ดี
สิ่งที่จะทำเนี่ยเจ๊แมวก็พยายามศึกษานะว่าเอ๊ะจะทำได้ยังไง
อืม
จะทำอย่างไรมันจะไม่เหมือนโฮปเวลที่โดนค่าโง่
อืม อืม
แล้วก็มีคนดูกฎหมายหลายเรื่องว่าเอ้ยกฎหมายไหนจะเลิกยกเลิกสัมปทาน
อืม อืม
หรือว่ายกเลิกสัญญาทาสยี่สิบห้าปีนะ
อืม
ได้ แต่ว่าถ้ายกเลิกเลิกไม่ได้เนี่ย เราก็ใช้วิธีการขอร้อง ขอร้องได้ไหม ขอร้องนายทุนได้ไหมว่าคุณน่ะรวยล้นโลกล้นฟ้าแล้ว จนจะขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ดูกี่แสนกี่อะไรล้านเนี่ย คุณลดให้ คนไทยได้ไหม
อืม
ลดให้คนไทย เอาขนหน้าแข้งออกสักเสสักเส้น
อืม
แล้วก็ให้คนไทยมีความสุขได้ไหม เด็กตามหอพักก็จ่ายค่าไฟแพง ชาวนาชาวบ้านโรงงานโรงแรมก็จ่ายค่าไฟแพงแต่คุณน่ะรับหนอๆโดยไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ย
อืมอืม อืม
คุณไม่เมตตาบ้างเหรอ
แหมนี่เราต้องไปขอร้องนายทุนกันแล้วเหรอทำไมเราไม่ทำว่าอย่างนี้มันทุจริตยึดเลิกสัญญาเลยอ่ะ
ดูว่าเลิกสัญญามันเลิกยาก เพราะว่ามันจะเหมือน โฮปเวลที่เราเลิกสัญญากับเขาก็ก็โดนฟ้อง
อ้าว ค่าโง่
ใช่ค่ะโง่
เอาแต่เอาทุจริตสิพอมีทุจริตปั๊บยกเลย
กำลังดูค่ะกำลังดูว่า
เออ เออทุจริต
เอ๊ะ ใครเป็นรัฐมนตรีทำไมเซ็นเซ็นเพื่ออะไร
เออนี่แหละนี่แหละ
มึงได้เงินเท่าไหร่
เออนี่แหละนี่แหละไปไปทั้งแท่งเลย
อ่าเพราะฉะนั้นนี่เจ๊แมวจะจัดการวันแรกกราบเรียนพี่น้องว่า
เออ
ถ้าได้เป็นผู้แทนปุ๊บจะเดินไปเลย
อืม
ถ้าขอร้องไม่ได้กูก็จะฟันมึงเอ่อถ้าพูดกันดีๆ
เออ
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เออเออ
แต่เจ๊แมวสู้คนเดียวไม่ได้นะ ต้องมีสสด้วย ต
เอ้อ
องมีพรรคการเมืองเห็นด้วย ต้องมีประชาชนเห็นด้วย
เออ อืม
คือต้องพูดเสียงดัง social sanction กับพวกนายทุนพลังงานพวกนี้ค่ะ
อ้าวช่องสิบสามช่วยละเพราะช่องสิบสามเรื่องนี้เจ็บใจมากว่าที่
ค่ะ
ไอ้เขากระโดงเนี่ยมันมันต้องเอาออกให้ได้เพราะผมทำเมื่อสมัยผมเป็นประธานคมนาคมแล้วแต่ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ต้องฝากเจ๊แมวเลยช่องสิบสามช่วยด้วยแฟนเราก็เยอะเนี่ยอยากได้ที่ที่เป็นของเราเนี่ยเอากลับมา
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เจ๊แมวก็เลยคิดว่าในเรื่องพลังงาน ท่านสังเกตไหม
อืม
นายทุนพลังงาน ไปกับ รัฐมนตรีบางคน นายกบางคน ไปกับนักการเมืองบางคน ตีกงตีกอล์ฟเนี่ย มันก็แปลว่า เฮ้ย มันให้เงินทุกพรรคหรือเปล่าวะเนี่ยเออ
น่าเกลียดด้วยมันมีรูปออกมาแหมถือไม้กอล์ฟหลาเลยแล้วสนามกอล์ฟก็ของนักการเมืองอีกเออเอากับแม่งดิ
ใช่ แล้วสนามกอล์ฟก็มีรันเวย์เถื่อนอีกนะรันเวย์เถื่อนก็ไม่ผิดกฎหมายอีกนะ
เออ เออ เออ
เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าไม่ผิด มันผิดนะ
อืม
แต่ไอ้คนไปฟ้องอะไม่รู้เรื่อง
อืม
คือไปฟ้องเขาที่ศาลจริงๆ มันต้องให้ เอ่อ ทางศาลฟ้อง ทางปปชฟ้อง คือไปฟ้องเองฟ้องไม่ได้นะคะ
อืม เขาว่าเราไม่ใช่ผู้เสียหาย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ๊แมวก็จะดูกฎหมายแล้วก็จะดำเนิน
อืม
ตามกฎหมายให้ถูกต้องนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็นคนใจ
อืม
ใจสั่งมาเออภาษาอีสานว่าใจ
อืมอืม อืม
ต้องต้องเขาเรียกคนตับเดียว
เออ
อ่าคนตับเดียวคนใจคน ไม่กลัวไม่ย่านอะไร
อืมครับ
นะคะ คนเราก็เกิดมาก็ตายทีเดียวนั่นแหละ
อ่า
แต่เจ๊แมวก็เสียดายอยู่นะคะคนทำโพลเนี่ยทำโพลไม่มีกระทั่งชื่อพรรคไทยก้าวหน้าก็ไม่มีแล้วคนก็ไม่รู้ว่าเจ๊แมวอยู่พรรคไทยก้าวหน้าเพราะเจ๊แมวก็โดนแกล้งนะคะท่านรู้ไหม
อืมอืม
ว่าเจ๊แมวน่ะตั้งพรรคชื่อพลังไทยก้าวหน้า
ผมไม่รู้เลยก็ยังไม่รู้ว่าเจ๊แมวอยู่พรรคไหนเลยจนกระทั่งด่าเนี่ยแบบไปเล่นเขาก็โดนเฮ้ยเอาแล้วเว้ยแมวเอาแล้วเว้ยอ่า
ค่ะ ชื่อพลังไทยก้าวหน้าแล้วท่านรู้ไหม
อ่า
โดนแกล้ง
อืม
โดนแกล้งก็คือ คนมารไม่มีบารมีไม่เกิดก็พรรคไทยก้าวหน้าจดทะเบียนพรรคแล้วก็เปลี่ยนชื่อพรรคเปลี่ยนหัวหน้าเจ๊แมวเป็นหัวหน้าปรากฏว่าคนบางคนไม่เซ็น
อ๋อไอหัวตั้ง <laughs> ไอหัวตั้งบุรีรัมย์เออ
คนบางคนไม่เซ็นเพราะว่า เออเป็นเออ
เออ
เป็นพรรคเจ๊แมวแล้วก็ไม่ไม่สามารถเป็นพรรคการเมืองได้เพราะว่ากกตไม่รับรองแล้วก็ไม่
เออ อืม ใช่
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเจ๊แมวก็เสียใจว่าเอ๊ะทำไงดีเราจะได้ลงการเมือง
อ่า อ่า อืม
ก็เลยไปหาชื่อพรรคเอ้พรรคไหนเหมือนของเราที่เราตั้งก็มาเจอพรรคไทยก้าวหน้า
อ่าไทยก้าวหน้า
ไทยก้าวหน้าก็ท่านหัวหน้าพรรคก็ ก็รู้สึกว่าจะโอเคต้อนรับเจ๊แมว
อ่า อ่า
นะคะก็เป็นพรรคไทยก้าวหน้าแต่ในฐานะที่เราเป็นผู้มาทีหลังก็ต้องให้เกียรติหัวหน้าพรรคเขาเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม อืม
นะคะแล้วทีนี้เลขาพรรคเขาก็อยากเป็นเบอร์สองอาเจ๊แมวเป็นเบอร์สามก็ได้
อ่า อืม
แต่เราก็ต้องแบก ล้านคะแนนนะ
ล้านคะแนนได้เออ
ล้านคะแนนนะมันจะถึงจะถึงเจ๊แมวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กากันเยอะๆหน่อยตังก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีหรอก
ล้านคะแนน เออล้านคะแนน อืม
ใจใจใจ
ล้านหนึ่งไม่ยากนะครับเจ๊แมวไม่ยากคนทำข่าวอย่างผมเนี่ยรู้ดีเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยากเพราะภาพรวมของเจ๊แมวเนี่ย รู้จักทั้งประเทศนะ
ค่ะ
อ่าไม่ได้เลือกเขตเดียว
ยังไงทั้งประเทศเนี่ยก็อย่าลืมเบอร์ยี่สิบแปดนะคะสู้ด้วยใจสู้ด้วยความจริงใจแล้วสิ่งสำคัญจะทำให้คนจนค่ะท่านคะ
อืม อืม อืม
รู้ไหมว่าแม่ค้าอยู่ตามตลาดสดเนี่ย
อืม
ขายไก่ย่างขายส้มตำกล้วยแขกกล้วยปิ้งอะไรก็ช่าง
อืม
อยู่ตามถนนหนทางถามว่าเขาเข้าสู่ระบบประกันสังคมไหม
อืม
เขาไม่มีนายจ้างที่จะสมทบไม่มีบริษัท
อืม อืม
ก็สามารถเป็นผู้ประกันตนในมาตราสี่สิบได้คือคือจ่ายเอง
อืม อืม อืม
จ่ายเอง
ครับ
ถ้าจ่ายเองเนี่ยสองร้อยบาทอย่างเงี้ย เงินสองร้อยบาทอาจจะใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม
อาจจะไม่ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายประกันสังคมใช่ไหมคะพอขายของปุ๊บวันหนึ่งเหลือกำไรร้อยสองร้อยก็ต้องกินอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยไปคุยกับ
อืม อืม
ประกันสังคมกรรมการบอร์ดประกันสังคมว่าเอ้ยทำยังไงจะช่วยชาวบ้านได้จะช่วยคนจนได้เกิดเขารถชนโครมหรืออะไรเกิดขึ้นเนี่ย
อืม
มันมันจะช่วยเขาได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่า กองทุนประกันสังคมมีสามล้านล้าน สามล้านล้านแล้วกำไรเนี่ยที่ไปลงทุนต่างประเทศอเมริกาอะไรก็ช่างที่ไปซื้อหุ้นไว้นะคะ
เอาแล้วที่ซื้อตึกเวนะซื้อไม่กี่ตังค์อ่ะโอ้ยดีแคร์ต้องเป็นพันล้านเจ๊งหมดแล้วดิ
ใช่ เก้าเก้าพันล้าน
เออ
ดิฉันก็ถามว่าเอ๊ะทำยังไงจะช่วยประชาชนได้เขาบอกว่ากำไรที่ไป
เออ
investment ในต่างประเทศได้กำไรปีละ สามหมื่นล้าน เจ็ดหมื่นล้าน
อ่า อ่า
เอาเงินตรงนี้เนี่ยมาช่วยได้ไหม
อ่า
ถ้า มาตราสี่สิบเขาต้องจ่ายขั้นต่ำเจ็ดสิบบาท
อืม
ถ้าเจ็ดสิบบาทคนที่ ขายข้าวของอ่ะทุกตลาดนะคะกายเจ๊แมวนะเพราะว่า
อืม อืม เออ
ตีไปหนึ่งล้านคนอ่ะหนึ่งล้านคนเสียเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบล้านเอง
อืม อ่า
เจ็ดสิบล้านเองคุณไปทำอะไรคุณไปทำปฏิทินคุณไปซื้อตึกบ้าบอหาให้คนหาเงินทอนอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
ก็มีเก้าล้านเก้าพันล้านนะ แล้วสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ เขาเรียกภาษาอีสานว่า มองใดสูงให้ยำ
เออ
มองใดต่ำให้ย่อ
เออ
มองใดบ่พอให้ตืม
เออ
ไอ้กองทุนสามล้านล้านก็ไปช่วยเขาหน่อยสิใช่ไหมคะไม่กี่บาท
เออแล้วไปทำไอ้ปฏิทินทำไปหาพ่อเหรอ เออ
<laughs> นั่นแหละทีนี้ดิฉันก็ลงทุนไปพูดคุยกับ คณะกรรมการท่านทวีเกียรติท่านก็เมตตาให้ข้อมูลว่าโอเค
อืม
มาตราสามหกมาตราสามเก้ามาตราสี่สิบมาตราสามสามมันต้องช่วย คนงาน
อืม
คนงานบางคนเนี่ยคืออยากได้เงินไม่พอใช้สี่ร้อยไม่พอใช้นะท่านนะ
อืม อืมใช่โอ้โหนิดเดียว
ไม่พอใช้สี่ร้อยต่อวันเนี่ยถ้าขึ้นให้เขาเป็นหกร้อยล่ะ จะแฮปปี้ไหมเราต้องคุยกับนายจ้างคุยกับลูกจ้างนะคะเพราะตรงนี้นี่เจ๊แมวหาวิธีการที่จะช่วยคนจนแล้วเรื่อง ที่สำคัญที่สุดค่ะท่าน ทหารนะท่านเป็นทหารก็รู้อยู่แล้วว่าเงินผดุงเกียรติเขาอยากได้ฐานผ่านศึก สามพัน บาทไม่เคยมีให้เขาก็ไปขายดอกบ๊อบบี้นู่นนี่นั่นไปถามว่า
อืม ครับ
เงินกองทุนพลังงานมีเป็นกี่หมื่นล้านมีเงินกองทุนประกันสังคมสามล้านล้านแล้วเราจะออกกฎหมายตัวไหน
เออ อืม อืม
คือเข้าระเบียบการเงินการคลัง
อืม
ที่จะเอาเงินตรงนี้มาใช้โดยถูกต้องตามกฎหมายได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเจ๊แมวคิดว่า ทุกอย่างต้องช่วยคนจน แล้วคนแก่ค่ะท่าน
อืม
คนแก่อยู่ตามบ้านนอกคอกนาเนี่ยได้หกร้อยบาทต่อเดือนถ้าหกร้อยบาทตกวันละยี่สิบบาทให้กินอะไรกินไข่
อืม
มื้อละลูกเหรอมื้อละฟองมื้อ <laughs> มื้อละฟองเหรอคะเพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ประชาชนน่ะ ยากจนค่ะคนยากจนก็เยอะเอ่อเขาว่าอีสานว่า ถูกบ่มี เสือบ่มีผ้า
อืม
ฝาเฮือนเพ่กับพ่อได้ลีอยู่
อืม
ถูกบ่มีเขาอยู่ท้องไผสิลีอยู่เป็นหมายถึงถ้ายากจนไม่มีเสื้อผ้าใส่ก็ยังไปแอบฝาอยู่ไม่ให้อายแต่ถ้าไม่มีข้าวตกถึงท้องล่ะจะไปไปลี้อยู่ตรงไหน
อืม เออ เออ ตาย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คนไทยต้องกินอิ่มนอนอุ่น
อืม
ในฐานะที่สสแมวเนี่ยจบการศึกษาในด้านการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
อืม อืมอืม
นะคะแล้วก็คิดว่าคนไทยจะต้อง พ้นจากความยากจน
อืม
หนึ่งชาวนาทำไมจน
อืม
เขาบอกไม่มีความยากจนในคนขยัน แต่คนชาวนาชาวไร่ขยันขันแข็ง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่เป็นอาชีพที่ไม่สามารถกำหนดราคาเอาเองได้คือชาวนา
อืม อืม
นะคะ เหมือนหามผีตกป่าช้าเอาไปขายน่ะ คือถ้าป่าช้าน่ะ ไม่ฝังก็เผา เอาไปขายเขาให้กดราคาเท่าไหร่ก็ต้องขายให้เขานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คิดคิดว่าถ้าเราน่ะ
ใช่ใช่
มีสหกรณ์ทุกอำเภอนะท่าน
อืมอืม
มีลานตาก มีไซโล ถ้าเรามีโรงสีด้วยเนี่ย สีแล้วก็แปรรูปทำแบรนด์ใหม่
อืม
ส่งออกนะคะ แล้วก็รับซื้อเขาในราคาที่ยุติธรรม แล้วสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือลดต้นทุนการผลิต
อืม
ลดต้นทุนการผลิตคือปุ๋ยก็ถูกเดี๋ยวนี้พันกว่าบาทนะคะ
อืม
พอพันกว่าบาทถ้าสมมุติว่า เราเขาชาวบ้านชาวนาซื้อได้ลูกละห้าร้อยเนี่ยเขาจะ
อืม
happy ไหมต้นทุนก็ลดลง
อืม
แล้วก็สามารถขายได้ในราคาที่เป็นธรรม แปรรูปเป็นข้าวสารขายได้ สร้างแบรนด์ของตัวเองได้ แล้วก็มีโดรนให้ให้ยืม มีรถเกี่ยวข้าว
อืม
รถสีข้าว center ก็คือสหกรณ์
โอ้โหแล้วส่งออกให้ด้วยเออส่งออกให้ด้วย
ใช่ มันมีทุก มันมีทุกอำเภอ
เออเออ
แล้วทำไมคุณไม่ใช้เกษตรอำเภอ เกษตรตำบล
เออ เออ
มาช่วยการใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ ลงทุนกับเกษตรกรบ้าง
เออ
ไม่ใช่คุณไปลงทุนให้แก่ภาคอุตสาหกรรมภาคเอ่อส่งออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันต้องลงทุนกับชาวนา
ครับ
แล้วก็น้ำเนี่ย เดี๋ยวก็น้ำท่วม เดี๋ยวก็ภัยแล้ง
เดี๋ยวก็น้ำแรง ทำนาไม่ได้ไอ้เวร
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องบริหารจัดการน้ำ
อืม
ให้ชาวไร่ชาวนาน่ะมีความสุขดิฉันน่ะสสแมวเคยเห็น
อืม
ชาวนาน่ะ ไปเกี่ยวข้าวน้ำท่วมหนีน้ำ
อืมอืม
เพราะนี่คือสมบัติของเขา นี่คือทุนทั้งหมดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดี ไม่น้ำท่วม ไม่น้ำแล้งเนี่ย ชาวนาก็จะมีความสุขมากนะคะ
อืม
ดังนั้น รัฐบาลกี่รัฐบาลเราก็รอคอยโขงชีมูล รอคอยโครงการ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เงินก็ไม่มีประโยชน์
อืม
ไปสร้างตึก ไปสร้างสนามบิน สามสี่หมื่นล้านเดี๋ยวนี้มีตั้งเยอะแยะมากมาย มันจำเป็นแค่ไหน
อืม
มันจำเป็นแค่ไหน มันไม่จำเป็นนะคะ
อืม
แล้วเงินที่ ผู้สูงอายุน่ะ เจ๊แมวบอกว่า
อืม
ห้าพัน ไปเลย ห้าพัน ใช้เท่าไหร่ ถ้าคนสูงอายุทั้งหมดน่ะ สิบสามจุดห้า
อืม
ล้าน
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเราเลือก คนสูงอายุที่ ไม่ได้มีสวัสดิการไม่ได้มีอะไรนะ
อืม
อยู่ใต้เส้นความยากจนมีรายได้ต่ำกว่าปีละหนึ่งแสนเนี่ย
อืม อืม
มีแค่สี่ล้านคนเองค่ะ
อืม
ถ้ามีสี่ล้านคนคนละห้าพัน
อืม
ก็เป็นสองหมื่นล้าน หาได้ไหมสองหมื่นล้าน ถามว่าหาได้กองทุนเยอะแยะมากมาย
เพียบ
เจ๊แมวหาได้
อืมเพียบเลย
คือถ้าเรา concentrate กับงาน
อืม
concentrate กับสิ่งที่เราจะทำเพื่อประชาชน มันมีที่มาที่ไปเยอะแยะค่ะ เพราะฉะนั้น เจ๊แมวก็ขอโอกาสให้ เบอร์ยี่สิบแปดนะคะ
เบอร์ยี่แปด
ค่ะเบอร์ยี่สิบแปด
เจ๊แมว
เจ๊แมวพรรคไทยก้าวหน้านะคะ
ไทยก้าวหน้า
ก็เสียดายอยู่ว่าโพลก็ไม่พูดถึงสื่อใหญ่ก็ไม่เชิญเพราะเชิญแต่พรรคใหญ่ๆเปิดไปก็เจอเท้งเจอเชนเจออะไรไม่มีเจ๊แมวเลยไม่ได้พูด
<laughs>
นโยบายเจ๊แมวดีมาก
เออดีมากเออนี่ชมเลยผมพูดพร้อมกันเลยดีมาก
แต่ มันมันมันเป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่อง
เออ
micro
อืมอืม
economy แต่ถ้าพรรคใหญ่ๆเขาทำเรื่อง macro ทำเรื่องอะไรก็ทำไปแต่สิ่งที่สำคัญ เส้นเลือดฝอยค่ะ
อืมอืม
ถ้าเส้นเลือดฝอยตันแตกเป็นอัมพาตตายนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เอ่อเป็นนโยบายของเจ๊แมวนี่คือนโยบายเล็กๆที่เข้าถึงประชาชนนะคะ
อืม
แล้วเอ่อท่านคะถ้าประเทศเราเนี่ยเป็นต้นไม้
อืม
กำลังเหี่ยวจะตายถ้าเราลดน้ำเนี่ยคุณไปลดยอดมันไปลดนายทุนไปลดอะไรมันไม่ฟื้นนะต้องลดที่รากมันต้องลดที่ชาวบ้านชาวนา
อืม อืม รากหญ้านี่แหละ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศคือเกษตรกร หัวใจคือเกษตรกรนะคะ
เอาละครับเราจะต้อง ไปช่วยเจ๊แมวเลยเนี่ยเพราะว่า ผมฟังแล้วเนี่ย รู้เกือบทุกด้านนี่เป็นไอ้ตัวเนี้ยซุปเปอร์จริงนะแต่ไอ้ซุปเปอร์ที่พรรคพวกไปเขียนได้จนเป็นอุ้ยซุปเปอร์อย่างนั้นซุปเปอร์จีซุปเปอร์เอหาอะไรของแม่นะสร้างกันไปนี่รู้จริงพูดจริงได้ทุก สาขาอาชีพยันเกษตรได้หมดเลย
ใช่ Interdisciplinary ต่างประเทศก็ได้แล้วเจ๊แมวเนี่ยเป็นคนช่วยจตุพรพรหมพันธ์นะ
เออ เออ อืม
ตอนที่เขาน่ะเอ่อโดนตัดสิทธิ์สส ดิฉันไม่ได้รู้จักเขานะแต่ดิฉันเห็นว่ามันไม่ถูก
ไอ้เขาน่ารักนะเออ
มันไม่ถูกต้องที่จะไปตัดสิทธิ์เขาศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสสแมวก็เดินทางไปเจนีวานะ
อ่า
ไปเจรจากับเลขาธิการ ของ ไอ พี ยู เพราะว่าสสแมวเนี่ยเป็น
อืม
ไอ พี ยู Interparliamentarian Union คือเอ่อเป็น
อืม
กรรมการประจำหน่วยหน่วยประจำชาติไทยในองค์การรัฐสภาระหว่างประเทศแล้วเราก็ล็อบบี้สสทุกคนให้ยกมือเห็นชอบจตุพรพรหมพันธ์จนเลขาธิการ
อืม
ไอ พี ยู สภาทั่วโลกน่ะสสทั่วโลกก็มีมติให้คืนสิทธิ์ให้กับจตุพรเราก็มา
อืม
sanction ที่ที่ศาลที่กรุงเทพ
อืม
แต่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องต่างประเทศไม่สนใจไม่รับรู้ศาลรัฐธรรมนูญนะแต่ถือว่า เราไม่ใช่รัฐมนตรีเราไม่ใช่อะไรเราเป็นแค่ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ย
อืม อืม
เรายังแต่ลุยนะเจ๊แมวนะลุยไปเลยไม่มีเงินค่าเครื่องบินก็ไปขอคนนั้นคนนี้แม้จะไป
เออเออ
ไต้หวันก็ไปขอมาเพราะว่าเบิกไม่ได้เพราะไต้หวันเนี่ยไม่สามารถเบิกได้มันถือว่าไม่ใช่เรื่องรัฐรัฐบาลต้องไป
อืม ไม่ใช่ประเทศ อ่า ครับ
คือทำอะไรทำด้วยใจ เราก็ไปเออไม่รู้จักใครก็ไปทำอะไรก็ไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะทุกอย่างมันอยู่ที่ที่ใจแต่เจ๊แมวไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีทางทางที่เก่งอยู่
อ่า อืม
เก่งอยู่แต่ไม่เฮงไม่ประจบไม่สอพอกูไม่สน นะคะ
ไอ้นี่ยอมรับเก่งจริงผมฟังเองเพราะผมนั่งอยู่ตรงนี้สิบกว่าปีแล้ว
ท่านท่านรู้ไหม
อืม
เรื่องไต้หวันอ่ะมีรัฐมนตรีทุจริตดิฉันก็โวยวายนะ
อืม อืม
แล้วทางพรรคเขาบอกว่าเฮ้ยพรรคเดียวกันอย่ายุ่ง
อืม
ไอ้สสทั้งหลายเนี่ยมันไม่ดูปรัชญาความคิดของเรานะ
อืม
ว่าเราทำอะไรเพื่อประชาชนมันก็ปกป้องนายมันว่านี่เจ๊แมวนู่นนี่นั่นเราก็ฟ้องเลยนะ
อืม
ฟ้องเลยเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองฟ้องเลยมันติดคุกนะ ติดคุกรอลงอาญาแต่สิ่งที่เจ๊แมวทำบอกว่าคุณทุจริตหินปูนทรายทำไปเลยไม่ได้ว่าแต่คุณทุจริตคนงานคนงานที่เขาไม่เป็นโจรเนี่ยก็ดีแล้วแล้วคุณมากินหัวคิวเขาเอ่อแล้วคุณทุจริตเขา
อืม
เพื่ออะไร แล้วเราเป็นผู้แทนนะเราเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยผู้แทนทั้งหลายมันมาด่าเจ๊แมวนะ
อืม
มาอีนี่มันด่ารัฐมนตรีมันนิสัยไม่ดีเฮ้ยนิสัยไม่ดีคือมึงมึงไม่ปกป้องประชาชนกูปกป้องประชาชน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในพรรคเราก็เลยไม่ค่อยแคร์ใครไม่ค่อยสนใจใครผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอให้ ถอน เราก็ไม่ถอน
อืม
ถ้าจะพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดเราเป็นรัฐบาล
อืม
อย่าพูด
อืม
ให้ฝ่ายค้านพูดเราก็เถียงนะ
อืม อืม
ถ้าไม่ให้หนูพูด ก็ให้หนูเลี้ยงลูกอยู่บ้านสิ
เออ
ก็เลยผู้ใหญ่ไม่ชอบยายแมวก็เลยไม่ได้เป็นรัฐมนตรีเราไม่ประจบไม่อะไรไม่สนใจใครเพราะฉะนั้นทำงานอย่างเดียวเป็นสสมาตั้งแต่ซีซีนะ
อืม
เออเป็นตั้งแต่ซีซีแม้แต่สสยกมือให้เป็นประธานกรรมาธิการ ก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบนะ
อืม
อันนี้แหละก็เลยคิดว่าเฮ้ยไม่อยู่พรรคไหนแล้วอ่ะตั้งพรรคเองดีกว่าเฮ้ยคิดอย่างนี้ค่ะ
เออเนี่ยดีดีดีเอาละครับเจ๊แมวเบอร์
ค่ะ ยี่สิบแปดค่ะ
พรรค
พรรคไทยก้าวหน้า
อ่าเบอร์ยี่สิบแปดพรรคไทยก้าวหน้า
ค่ะ
อย่าลืมนะครับคนละเสียงเจ๊แมวต้องการ หนึ่งล้านเสียงนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้ว
ได้ค่ะ
ขอบคุณเจ๊แมวมากขอให้โชคดีนะครับเลยลาท่านผู้ชมไปเลยครับโอเคครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ